สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยุพิน โพธาริน เจ้าของแปลงโคกหนองนาโมเดล 15 ไร่ ตำบลโพนงามค่ะ
สำหรับการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ของแปลงนางยุพินโพธาริน ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยาวหมู่ 12 ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี การพัฒนาพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ พื้นที่โคกมีการปลูกพืช 5 ระดับได้แก่ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ยดิน และไม้ใต้ดิน เช่น ปลูกยางนา ประดู่ มะม่วง มะพร้าว กล้วย มะละกอ มะเขือ พริก ตะไคร้ ข่า และพืชอื่น ๆ พื้นที่หนอง รวมทั้งคลองไส้ไก่ มีการเลี้ยงปลา เช่น ปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาจระเม็ด พื้นที่นา ปลูกข้าว หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวได้มีการปลูกพืชบำรุงดิน เช่น ปอเทือง มีการจัดทำฐานเรียนรู้ 9 ฐานได้แก่ ฐานเรียนรู้คนหัวเห็ด ฐานเรียนรู้คันไทนาทองคำ ฐานเรียนรู้ คนมีไฟ ฐานเรียนรู้ รักแม่ธรณี ฐานเรียนรู้ คนติดดิน ฐานเรียนรู้พระแม่โพธิ์ศพ ฐานเรียนรู้คนเอาถ่าน ฐานเรียนรู้คนรักน้ำ และสุดท้ายก็คือฐานเรียนรู้กสิกรรม ฐานเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าของแปลงมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายผลผลิตในแปลง แล้วก็มีการลดรายจ่ายจากการทำปุ๋ยอินทรีย์ คนในหมู่บ้านชุมชนได้รับการเรียนรู้จากศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล มีศูนย์แบ่งปันผลผลิต พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ในชุมชน และสามารถเป็นแหล่งที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆได้ จากการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดลแปลง 15 ไร่ ของนางยุพินโพธารินทำให้
ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลของนางยุพินโพธาริน นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชนที่เข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ผลผลิตที่ได้ยังนำแบ่งปันให้กับคนในชุมชนในกิจกรรมและงานต่างๆ มีกิจกรรมร่วมกันภายในแปลงอย่างสม่ำเสมอ สร้างความสามัคคีและก็สร้างสุขให้คนในชุมชน ถือว่าเป็นความสำเร็จของแปลงโคกหนองนาโมเดลของนางยุพิน โพธาริน ที่เป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบล มีการสร้างรายได้ แบ่งปัน และเป็นศูนย์เรียนรู้ของคนในตำบลอย่างแท้จริง